สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผม แล้วก็ <coughs> รีวิวนะครับ พระเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวด <coughs> วัดช้างให้ปีพศ สองห้าสี่สองนะครับผม เป็นรุ่นเสาห้านะครับสรงน้ำปีสี่สอง องค์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้นะครับเป็นพิมพ์กรรมการ ของรุ่นนี้นะครับผม มีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เตารีดพิมพ์ใหญ่รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับผม พิมพ์ใหญ่ A เมื่อเทียบกับพิมพ์จัมโบ้แล้วเนี่ย พิมพ์จัมโบ้เนี่ยมีขนาดเขื่องเลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบพระองค์ใหญ่นะครับ องค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่กล่องรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับผม องค์นี้ก็ได้มาใหม่นะครับแล้วก็เป็นพระที่สวยด้วยนะครับโชคดีมากนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หล่อโบราณรุ่นสรงน้ำปีสี่สอง อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ปกติแล้วนะครับพระรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์อื่นเนี่ย จะเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ ไม่ใช่หล่อโบราณนะครับจะเป็นหล่อฉีดนะครับผม แต่ว่าองค์นี้เนี่ยเป็นกรรมการนะครับหล่อโบราณจะมีดินติดอยู่นะครับผมมีคราบเบ้า คราบผิวไฟคราบดินนะครับติดอยู่เต็มเลยแล้วก็มีการแต่ง ด้วยตะไบเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชม พระรุ่นนี้มีในสารบบของทางวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับมีการจัดสร้างที่ชัดเจนพิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกในฤกษ์เสาห้า ปีพศสองห้าสี่สองนะครับโดยท่านอาจารย์นองวัดไซขาว เป็นนะครับเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับสรงน้ำสี่สอง สรงน้ำเนี่ยนะครับ เขาก็วัดช้างให้เนี่ยเขาจะสรงน้ำกันนะครับเดือนมีนาเมษานะครับผม ก็แล้วแต่ปีนะครับ ฤกษ์เสาห้าอย่างแน่นอนนะครับ เสาห้าสรงน้ำสี่สอง ผมจะ เอาไม้ชมนะครับ ใหญ่มากนะครับผม เป็นพระพิมพ์จัมโบ้ กล่องเดิมสภาพสวยดีนะครับ เจ้าของพระนี่เป็นคนสุพรรณนะครับ เจ้าของเก่า องค์นี้ถือว่าเป็น พระที่เนื้อจัดอีกองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ หล่อโบราณกับหล่อฉีดให้ชมนะครับ ความต่าง เรามาดูกัน พระที่หล่อโบราณเนี่ยนะครับ เนื้อเขาจะเข้มกว่า เนื้อเข้มนะครับ แล้วก็มี คราบดินคราบเบ้า ส่วนพระหล่อฉีดเนี่ยก็จะเรียบนะครับผม องค์นี้ก็เลี่ยมมาใหม่นะครับ เข้าไปดูในช่องกันได้นะครับ เลี่ยมทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา สวยปิ๊งนะครับ ก็จะมีทั้งแบบยกซุ้มแล้วก็ไม่ยกซุ้มนะครับ สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาลตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเห็นความแตกต่าง กันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับหล่อฉีดและหล่อโบราณนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อหล่อโบราณนะครับ กรรมวิธีการหล่อโบราณเนี่ยก็จะ <coughs> ทำยากกว่านะครับ แล้วก็มีต้นทุนที่สูงกว่า เขาก็เลยให้เป็นพิมพ์กรรมการของรุ่นนี้นะครับ พระเป็นเหรียญหล่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันด้านหน้ากันก่อนก็แล้วกันนะครับ องค์นี้เนี่ยถือว่าหล่อหน้าตาได้สวยมากนะครับ มีการแต่งเนื้อเกินตรงซอกคอ เพราะว่าหลายๆองค์ที่ผมเจอเนี่ยจะแต่งที่พื้นเนี่ยลึกมากนะครับ มีการแต่งโดนหน้า โดนหน้าผากหลวงปู่ทวด โดนจมูก โดนลำตัวนะครับ แต่องค์นี้เนียนจริงนะครับผม เพราะว่าเขาเซาะดินออกมาแล้วเนื้อเกินน้อยนะครับ พระก็เลยแต่งน้อยเนี่ย สังคติจีวร หน้าตานะครับ ดูคราบดินคราบเบ้า คราบดินติดในซอกหู เม็ดตาติดเลยนะครับ หล่อโบราณตรงนี้หล่อได้สวยมาก มีคราบดินติดอยู่เต็มเลย นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ถ้าท่านใดชอบพระแบบแนวคลาสสิกองค์นี้ไม่ผิดหวังนะครับ หลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนฐานบัว ยันที่ล้อมรอบเนี่ยคือยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับผม นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นี่ลงวาตัวสุดท้ายนะครับ นี่คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ห่วงเนี่ย เขาล่อติดมาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเชื่อมต่อทีหลัง ก็จะเห็นคราบดินคราบเบ้าฝังอยู่นะครับ พระเนี่ยเขาหล่อช่อตรงนี้นะครับ เมื่อเขาตัดช่อเสร็จก็จะทำการแต่งด้วยหินเจียแล้วก็ตะไบนะครับ ลงตะไบเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ ที่เห็นนี่แบบ ตะไบชัดเจนมากนะครับ ส่วนที่เนื้อเกิน ส่วนที่เนื้อไม่เกินก็จะไม่ลงตะไบนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ เนี่ยพระเป็นพิมพ์ประกบ เราก็จะเห็นร่องรอยธรรมชาติ ของการประกบพิมพ์นะครับ หลวงปู่หมุนที่แพงๆนี่ก็ปีสี่สามนะครับผม หลวงปู่หมุนปีสี่สามนะครับ ที่เขาแพงๆเนี่ย เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นปีสี่สองก็ ยุคเดียวกันเลยนะครับ แต่หลวงปู่หมุนเนี่ยสองสามแสนนะครับผม ตอนนั้นมีคนเคยเอามาจำนำผมสองแสนห้าด้วยนะครับ หลวงปู่หมุนเนี่ย พิมพ์คล้ายๆแบบนี้นะครับ ตอนนั้นพาเล่นเปล่าๆเล่นอยู่สามแสนกว่านะครับ ตอนนี้ก็ เล่นอยู่ประมาณสองแสนกว่านะครับ ก็ราคาลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ตามสภาวะเศรษฐกิจ นี้ด้านหน้าด้านข้างเราดูเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้เป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับ พระครูวิสัยโสพลทิม นี่มีการแต่งน้อยนะครับเนี่ยเนื้อเกินเขาก็จะ ทำการแต่งออกนะครับ นิดเดียวนะครับ องค์นี้หล่อได้ดีมาก เนื้อติดตรงคำว่าพระครูวิสัยโสพลทิมเต็มไปหมดเลยนะครับ คลาสสิกไหมครับ คลาสสิกนะครับ หน้าตาก็สวยเม็ดตาติดเลย มีการตอกโค้ดนะที่สังฆาติ มีการตอกหมายเลขประจำองค์นะครับ หมายเลขสามหนึ่งสี่นะครับ องค์นี้ สามหนึ่งสี่ พระเจอน้อยนะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยมีออกมาให้เช่านะครับ สามหนึ่งสี่ สร้างหลักร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ด้วยกรรมวิธีด้วยต้นทุนที่สูงนะครับ พระพระหล่อโบราณก็เลยสร้างน้อยแล้วก็ พิธีดีด้วยนะครับพิธีเสาห้ารุ่นสรงน้ำเป็นพิมพ์กรรมการ นะครับอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายหลายท่านนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะหล่อโบราณนะครับผมไม่ใช่ทองผสมนะครับ เนื้อนวะ มีกล่องเดิมพร้อม สภาพกริปนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม หมายเลขสามหนึ่งสี่องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็พร้อมส่งด่วนนะครับผมองค์นี้เนื้อหาเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ